ทางยุโรปหลายแห่งนะฮะพร้อมจะให้ นะต้องไปต้องไปดูรายละเอียดกับสาธารณสุขก่อน
รัฐมนตรีคะการประเมินประเทศความเสี่ยงต่ำเห็นว่าจะมีการเพิ่มเติมในที่ประชุมศบค
อ่าอ่าอ่า
มีหลายประเทศที่จำนงที่จะเข้าหรือว่าการพิจารณายังไงบ้าง
ถ้า อันนี้ต้อง ต้องคุยในวงศบคนะฮะเพราะถ้ามีความเสี่ยงต่ำมากๆก็อยู่ในข่ายทั้งนั้น นะฮะ
ล็อตล็อตนี้จะเพิ่มอีกสักประมาณกี่ประเทศดี
อันนี้ ต้องรอทางศบค นะฮะตัวเลขเอ่ยจำนวนประเทศเอ่ยอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่ากำหนดโดยศบคยังไม่ได้นำเข้ามานะ
จะต้องมีการเพิ่มมาตรการกับประเทศ รอบบ้านเราไหมคะในส่วนของประเทศเพื่อนบ้าน
อยู่ทางฝ่ายปฏิบัตินะฮะอยู่ด้านปฏิบัติ เพราะว่ามาตรมาตรการ ถือว่าเป็นมาตรฐานกันอยู่แล้วว่าควรจะดูแลกันอย่างไรแต่อยู่ที่ ฝ่ายปฏิบัติ
ที่ยังน่าเป็นห่วงไหมคะรัฐมนตรีคะในส่วนของ นักท่องเที่ยวหรือชาวต่างประเทศที่กำลังจะเข้า
ก็ ปฏิบัติตามมาตรการ ทั่วไปนะฮะโดยเฉพาะ สิ่งที่เป็นข้อกำหนด นะในแง่ของการ ดูแลนักท่องเที่ยว ข้อมูลต่างเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่อย่างไร นะเมื่อเข้ามาแล้วผ่านกระบวนการ เมื่อเมื่อเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วก็คงปฏิบัติเช่นเดียวกับที่ ที่พวกเราปฏิบัติกันนะฮะนะฮะ
มีตัวเลขอ่าเยอะแค่ไหนคะเพิ่มเติมแค่ไหนคะตอนนี้ที่จะเข้ามา
เพิ่มประเทศ
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ทราบแต่ละแห่งนี้ก็มาจากแต่ละทิศทาง
ประเทศ
นะฮะ
ส่วนใหญ่เป็น
ก็วันต่อวัน
ประเทศระยะไกลใช่ไหม ส่วนใหญ่เป็นประเทศระยะไกลไหม
อ๋อ <laughs> ถามแบบนี้ เราไม่สามารถจะไปรู้ได้ทุกวันแต่ว่าอยู่ที่ว่าบ้านเราสนใจจะให้เขาเข้ามาหรือไม่นะฮะถ้าเราสนใจเนี่ยเราบ้านเราต้องนิ่ง นะฮะเพราะนิ่งคนจะมามาก ความสงบเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการ ที่คนคิดจะเดินทางเข้าบ้าน นะฮะ บ้านบ้านเราเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้วในแง่ของ เสน่ห์นะฮะความสนใจที่ประเทศต่างๆมีอยู่ ก็ก็ก็อยู่ที่ประเด็นเดียวนั่นเองอยากจะเข้ามาเป็นเป็นพันเป็นหมื่นหรือเป็นแสนก็อยู่ในประเด็น ว่าเมื่อเมื่อเรามีความพร้อม สงบร่มเย็น นะฮะก็ก็เป็นประเด็นสำคัญ
นั่นหมายถึงปัญหาทางการเมืองใช่ไหมคะเรื่องความ
ก็ก็เกี่ยวโยงกันไปหมดแล้วนะฮะ เราเราลองคิดดูสิว่าเราเองเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งหนึ่งเราก็ต้องตรวจเรื่องเหล่านี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะว่าวันต่อวันเนี่ยเขามีปัญหาอันใดหรือไม่ ไปแล้วเราปลอดภัยไหมนะฮะและขัดข้องยุ่งยากกับเรื่องต่างๆหรือไม่ มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ที่จะเดินทางที่จะต้องมีข้อมูลประเภทนี้
เปิด
<coughs> ก็ช่วยกันเท่านั้นเอง
เปิดประเทศมา ยี่สิบ กว่าวันนี่ตัวเลขผู้นักท่องเที่ยวเข้ามานี่ แปดหมื่น กว่านี่ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ใช่ไหมครับ
คือคือคือต้องเข้าใจว่า มันขึ้นอยู่สถานการณ์ของประเทศต่างๆด้วยไม่ใช่ของเรา นะฮะความพร้อมของคนที่จะมาเนี่ย มันอยู่ที่บ้านเขาด้วย นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา เปิดอยู่เนี่ย เราก็เชื่อว่า ถ้าความพร้อมบรรจบกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยจำนวนมันก็จะไปเรื่อยๆนะเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือคนที่ ต้องผ่านกระบวนการทางด้านตรวจสุขภาพแล้ว นะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า มาในสภาวะเช่นนั้นเนี่ย ก็ไม่มีเหตุที่เราจะไป ขัดข้องข้องใจเขาเองต่างหากนะฮะจะต้องมาคอยตรวจเหมือนกันว่าบ้านเรามีจำนวน ติดเชื้อ วันต่อวันแค่ไหนอย่างไรอย่างยุโรปเนี่ยขนาดนี้ยังติดเป็นเป็นหมื่น นะฮะเพราะฉะนั้นพอติดเป็นหมื่นเนี่ยปัญหาอยู่ที่ว่าคนเขาพร้อมจะเดินทางหรือไม่เดินทางด้วยนะฮะหรือเขาก็จะ เก็บตัวอยู่กับที่ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกันนะฮะกับสถานการณ์ทางด้านการ แพร่ระบาดมันเคยมีอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่า เวลาเขาติด มากเชื้อมากแล้วเขาจะไปหา ที่อุ่นๆสบายๆแล้วก็เข้ามานะมันก็มี จำนวนนี้อยู่ไม่ไม่ไม่ จำนวนหนึ่งแหละนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ที่ ความพร้อมของทั้งสองฝ่าย คุณนะฮะ